แจ้งแกแล้วใช่ไหมครับว่าอยู่
เขาบอก <coughs> ฮัลโหล เอ่อผม
ทางออกที่จอดรถ
ผมอยู่ข้างหน้าเลยอะครับตรงไอตัวลานจอดรถมันเป็นไม้กั้นนะครับ เอ่ออยู่ตรง แสดงว่า มันต้องคนละฝั่งแน่เลย ไม่มีฮะตรงนี้ไม่ใช่มันจะอยู่ตรง
คือเข้ามาพอเข้ามาเราเลี้ยวซ้ายมาเลยอ่ะเป็นที่จอดนะ
เอ่อเมื่อกี้เข้าจากไอ้นั่นใหญ่มาแล้วเลี้ยวซ้ายอ่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับวันนี้ผมทนายอั๋นบุรีรัมย์นะครับมา ลุยที่สายใต้ใหม่ครับมารณรงค์ เพื่อให้พี่น้องประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับแล้วก็ รณรงค์เห็นชอบ จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับในการออกเสียงลงประชามติ ก็ถือว่าเป็นทนายอั๋นสัญจรครั้งที่ห้า อ่าวันนี้มาที่สายใต้ใหม่ครับครั้งแรกนะที่มีโอกาสมาที่แต่ก็เคยแหละนะครับสมัยที่ ตอนนั้นไปเป็นทหารที่ปราณบุรี ใช้บริการสายใต้ใหม่เนี่ยนะ <laughs> แต่นานมาแล้วครับเป็นสิบปีมาแล้วเป็นสิบปีมาแล้ว วันนี้มีโอกาสแต่แต่เพิ่งเคยเห็นนะตลาดสายใต้ใหม่เนี่ยตลาดตลาดนัดเนี่ยทราบว่ามีตลาดนัด
จอดแล้วเนี่ยกำลังจะเดินเข้าไปในตลาด เดี๋ยวไปเจอกันตรงกลางดีกว่า
แล้วมันจะเอาอันนี้ไปยังไง
เดี๋ยวผมเดินเข้าไป
มันจะเอานี้ไปยังไง
ฮัลโหล ไอ้อย่างนี้คุณต้องเดินมาตรงนี้ว่ะ ฮัลโหล เออเออ ถามเขาว่าลานจอดรถอีกฝั่งหนึ่งอยู่ตรงไหนเดินเข้ามาตรงนี้เลย
อ๋ออยู่ฝั่งนั้นก็มีเหรอ
เพราะว่ามันต้องมีลำโพงถือไปแล้วก็คุยไปด้วยไง เดินเดินเดินมาหน่อยรบกวน
อ่าพี่น้องประชาชนเริ่ม สนใจเริ่มมองมาดูแล้วนะครับว่า ท่านนายอั๋นมาท่านนายอั๋นมานะครับ ขอบคุณนะครับใครที่อยู่ใกล้
ผมเริ่มไลฟ์แล้วนะอาจจะรับ
ใครที่อยู่ใกล้ สายใต้ใหม่ ที่ถนนอันนี้เขาเรียกอะไรถนน อะไรนะกาญจนาสายรอบนอกอะไรเงี้ยใช่ไหม
อ่าเป็นสายใต้ไม้อ่ะ
สายใต้ใหม่อ่ะนะครับใครที่อยู่ใกล้แถวนี้ ไม่ว่าจะเป็นแถวตลิ่งชัน แถวบางแคไหมใกล้ไหม
ใช่
อ่า
ไม่ไกลไม่ไกลบางแคเลยไอ้แถวตลิ่งชันน่ะ
เลยใช่ไหมเออแถวเนี่ยสายใต้ใหม่อ่ะไม่รู้จะยังไงไอ้เราก็ไม่ใช่คนกรุงเทพ นะครับ ใกล้ที่ไหนก็ ใกล้แถวเนี้ยนะครับสายใต้ใหม่ก็มาพบเจอกัน
อ่าอยู่
มาให้กำลังใจท่านนายอั๋นบุรีรัมย์ อืมแต่เสื้อไม่มีขาย <laughs> ยังไม่ได้ทำคนโอ้คนชอบเยอะเลยนะ
อ่าตึกนี้ตึกนี้เป็นตึกสายใต้ใหม่เห็นไหมครับ
ใช่ไหม
ตึกที่ผมชี้อยู่เนี่ยที่แอดมินชี้อยู่เนี่ยสายใต้ใหม่เนี่ยเนี่ยนะครับ
อ่า
แล้วตรงนี้จะเป็นบริเวณตลาดนะครับ ตอนนี้ก็ลองรอคนมาสมทบเนาะ อ่าใช่ถนนบรมราชชนนีครับผม
อ๋อถนนบรม
ถนนบรมราชชนนีถูก
ช่วยกดไลค์กดแชร์นะ
อ่ากดไลค์กดแชร์เข้าจอเข้าใจด้วยนะครับอ่านะครับรอทีมงานมาอยู่
แล้วเริ่มจากตรงนั้นไปเลย
ต้องเออต้องเริ่มตรงนี้ ตรงนี้มันมี
บางคนถามว่าทนายอั๋นช่วงนี้ข่าว ข่าวอะไรนะข่าวทนายมาแรง ข่าวทนายกับสาวๆนี่มาแรงทนายอั๋นเป็นไงบ้างเขาบอก <laughs> ถามมาก็เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไร
เออ
อ่านะครับไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีเวลาไปจงไปจกกับเขาดอก
<laughs>
<laughs> ก็ไอเรามันเอ่อไอเรามันยังไงอ่ะมันมัน อ่าทำงาน ไหนจะว่าความ เงินที่ว่าความมาเนี่ยมานั่งตัดเนี่ยไอเห็นนะ เราทำเองเนี่ยไปซื้อไอ้นี่มานะ
ซื้อกระดาษ
ไปซื้อกระดาษมาครับไปซื้อตลาดในห้างมาแล้วก็เอามาปริ้นปริ้นเสร็จมาตัดเองทำเองอ่า เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเช้านี้เนี่ยวันนี้ไปพาน้องๆนะครับจากเพจแม่แนนน้องสมาร์ท ไปบุกหาพี่แหวง
อืม
แต่ก็ปรากฏว่าพี่แหวงก็ไม่ออกมาเจอสักที เหมือนไม่ให้เกียรติกันเลยอ่ะพี่แหวงอ่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่ให้เกียรติกันเลย
ประชุมทนายอันเขาประชุม
นะเขาประชุมอ่ะ
เออเขาประชุม
คือคือคือตอนแรกเนี่ยนะ เอางี้สมมุติว่า เออสมมุติเราไปถามหาบอกเรามาเจอพี่แหวงเจ้าหน้าที่ก็โทรไปหน้าห้องถูกไหม
อืม
มันใช้เวลาคุยกันว่าพี่แหวงอยู่อยู่หรือเปล่าคนจะมาเจอพี่ว่าคุยคุยนานเท่าไหร่ใช้เวลาคุยเท่าไหร่
ครึ่งนาทีก็รู้แล้วว่าอยู่
ครึ่งนาทีก็รู้เรื่องแล้ว อันนี้โอ้โหเป็นห้านาทีสิบนาทีจะออกมุมไหนอย่างไรเล่นมุกไหนอย่างไร วันพุธพุธผมบอกเลย อ่ามันก็คงเป็นไฟบังคับอีกแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าสวครับอาจารย์นันทนาเนี่ย ก็จะไปที่ เอ่อกกตไปทำไมสวครับนำโดยอาจารย์นันทนาในฐานะที่เป็นกรรมาธิการเกี่ยวกับการเมือง แกก็คงจะไปคุยเรื่องการเมืองหรืออะไรยังไงก็เป็นไฟที่หน่วยงานราชการอ่าก็คือสว นะจะไปกกต ทีนี้เขาก็ต้องโดยหลักธรรมเนียมปฏิบัติเนี่ยนะ
ฮัลโหลครับ
อยู่อยู่ไหนละ
ใช่ แล้วเขาบอกว่าที่นี่เป็นลานจอดรถสอง
อีก อีกมุมหนึ่งอ่ะถ้าต้องทะลุมาต้องทะลุมาเจอเลย
อีกมุมหนึ่งอ่ะมันจะติดถนนบรมอ่ะ อ่า มันเป็นร้านอาหารแต่มันไม่มีชื่อครับผมก็เลยไม่รู้
ไม่ไม่ต้องเดินทะลุออกมาเลยครับมองเรามองเห็นมุมฝั่งนั้นอยู่มันทะลุออกมายัง
อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไอ้นี่สายใต้ใหม่นะ
ได้ได้ไหม
อ่าที่นี่ลานจอดรถอะไรนะ
ร้านหนึ่งจ้ะ
อ๋อลานหนึ่งถามเขาดิลานจอดรถลานหนึ่งอยู่ตรงไหน ครับผม ใช่เหรอ ก็ตรงนี้มันไม่มีห้องน้ำนะแต่เมื่อกี้เอ่อดีมบอกว่ามันมีห้องน้ำ
เรียกร้านสองค่ะ
ฝั่ง
ไอ้ลองลองให้แกถามดูครับว่าร้านหนึ่งอ่ะมันมันน่าจะมีทางเดียวไหม
ลานนี้ไม่มีเอ้ยอยู่ตลาดเดียวกันเปล่าวะ ที่นี่มีตลาดเดียวไหมเนี่ยใน
ตลาดเดียวจ้ะ
มีอยู่ตลาดเดียวสายใต้ใหม่ตลาดเดียว อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งแมปไปให้ทางพี่ดีกว่าแป๊บหนึ่งครับ
ยังไงนะแกอยู่ไหนนะครับ
แกก็อยู่ที่นี่แหละแต่ว่าทำไมหาไม่เจอเดี๋ยวส่งแมปให้พี่
อ่ะ ก็รอทีมงานนะครับ ขอบคุณนะครับเข้ามาแล้วช่วยกันกดแชร์กดไลค์นะครับเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศในการเดินตลาดสักหน่อยเดี๋ยวรอรอนิดหนึ่งรอนิดหนึ่ง นะครับรอนิดหนึ่ง ก็ มีทีมงานนะครับเพราะเรามีลำโพงมาด้วยนะครับ ลำโพงมาด้วยก็ แล้วก็ทีมงานจะมา เดินนะครับรณรงค์ด้วยกันเดี๋ยวไปกันคนสองคนเนี่ยมันจะดู หลงเหลงไปหน่อย แล้วก็เดี๋ยวประชาชนก็จะเอ๊ะมาขายอะไรวะ <laughs> นะครับ ก็ขอบคุณนะครับพี่น้องประชาชนนะครับที่ให้กำลังใจ ทั้งในส่วนของตอตอแล้วก็ในส่วนของบ้าน ฟ้าบ้านน้ำเงินนะครับ ขอบคุณนะครับคุณ สวย นะครับขอบคุณครับคุณภูล เอ๊ะฮะใช่ไหมฮะ <laughs> ในส่วนบ้านเขียนนะครับบอกเสียงเบาครับใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ไมค์เสียงก็จะโอเค อ่าตอนนี้อยู่ระหว่างการ
รอทีมงาน
รอทีมงานเข้ามา อ่านะครับมารอทีมงานมา สมทบกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะออกเคลื่อนพลทีเดียวเลย อ่านะครับ นี่คือบรรยากาศเป็นตลาดที่ใหญ่มากเลยนะนะครับก็ถือว่าน่าจะสนุกกันรณรงค์กัน
นู่น
พอสมควร
มา
จะมาถูกใช่ไหม
ก็ผมส่งแผนที่ไปแล้วน่าจะมาถูกรอสักครู่นะครับ
ความจริงเดินทะลุมาก็น่าจะเจอมั้ง
อ่ารอสักครู่นะครับพี่น้อง
คนก็คงอยากเอ่อ เขามองมองเยอะแล้วครับว่ามาใครมาทำอะไรนะทนายอันมาทำอะไรไม่รู้ใคร มานะครับถ้าใครอยู่ที่ตลาดนี้นะครับดูไลฟ์นะครับหรือรวมถึงคนที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้อยากมาร่วมเดินทางกับเราอยากมาให้กำลังใจทนายอั๋นบุรีรัมย์ ให้กำลังใจทีมงานในการออกมาก็ก็ต้องถือว่าเป็นการต่อสู้นะ นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการต่อสู้เหมือนกัน เพราะว่า คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องของ เอ่อคือรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับสิ่งที่เราทำก็คือรณรงค์ให้มีการ ออกเสียงเห็นชอบทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ก็อาจจะเนี่ยนะครับทีมงานอาจจะขับเคลื่อนช้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามากันหลายคน นะครับมีเด็กๆมาด้วย <laughs> นะครับนี่โคตรออร์แกนิกเลยอ่ะ คือโคตรของโคตรออร์แกนิกเลยเพราะอะไรครับเพราะนี่เราเป็นการต่อสู้ที่ภาคประชาชนโดยแท้ๆเลยนะครับทุกอย่างมาจากมาจากน้ำพักน้ำแรงในการประกอบวิชาชีพโดยสุจริตของแต่ละคน วันนี้ก็ถือว่าโชคดีที่ในส่วนของบ้านเอ่อในส่วนของเพจ แม่แนนน้องสมาร์ทเข้ามาร่วมสมทบกัน ในดีครับเอาไปจอดไหนอ่ะ
จอดนู้น
เอาเหรอเอาแล้วมันมีตลาดไหมตรงนั้น
มี มีเหมือนกัน ถ้าหนูไปจอดตรงนู้น
เอาตรงนั้นก็มีตลาดเหรอ
หนูจอดตรงนู้นแล้วหนูก็อ้อมไปรับตรงนู้นแล้วก็
อ๋อเหรอเอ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 ออ่ะตรงนี้
อ่ะ
เดี๋ยวเราไปเริ่มตอนไหนดี
เลย นี่ก็ต้องเริ่มจากตรงนี้เลยเข้าไปได้เลย
ฮะ
สุ่มได้เลย
ได้เลยค่ะ
เดินตรงนี้นะหรือยังไงเดินไปเรื่อยๆเริ่มจาก
เออตรงนี้ก็ได้ ตรงไหนก็ได้ลูก
อ่าอ่า
อันนี้เปิดอย่าง
อ่ะ
อ่ะ
ไปเราเริ่มจากตรงไหนไปไล่ไหมจากอะไรไหมเอาไม่เดี๋ยวให้เด็กๆ
ทางนี้เข้าไปได้เนี่ย
ลงลง สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมทนายอั๋นบุรีรัมย์นะครับต้องขออนุญาต วันนี้ขออนุญาตใช้เสียงนะครับขออนุญาตทางตลาดด้วย มารณรงค์ ให้พี่พ่อแม่พี่น้อง ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่แปดกุมภาพันธ์สวัสดีนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับผมทนายอั๋นบุรีรัมย์นะครับไม่ใช่ผู้สมัครสสไม่ใช่นักการเมืองครับมาในนามของประชาชน ผู้อยากเห็นบ้านเมือง มันเดินหน้าต่อไปได้ โดยข้อจำกัดรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ก็เห็นว่าเป็นปัญหาในทุกแง่ทุกมิตินะครับสวัสดีนะครับผมทนายอั๋นบุรีรัมย์นะครับมากราบสวัสดีสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ พี่น้องครับเสียงที่ท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้คือเสียงของทนายอั๋นบุรีรัมย์ มือปราบสวน้ำเงินมือปราบเขากระโดงครับมาเยี่ยมเยียนสวัสดีทักทายครับแม่ค้าครับสวัสดีนะครับ พี่น้องชาวตลาด สายใต้ใหม่นะครับสวัสดีครับ ผมมารณรงค์นะครับให้ทุกท่านไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะฝากหน่อยนะครับอ่าแล้วก็บัตรใบที่สามเป็นบัตรออกเสียงลงประชามติฝากกาเห็นชอบนะครับสวัสดีครับว่าครับสวัสดีครับนะครับฝากหน่อยนะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่แปดนะครับสวัสดีครับแม่ค้าสวัสดีครับขายอะไรครับเนี่ย โอ้นะครับดูน่าทานจริงๆเลยครับตลาดนี้สวัสดีนะครับทุกท่านครับสวัสดีครับผมทนายอั๋นวีรัมย์ครับนะครับสวัสดีครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับ มารณรงค์ครับให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครับ วันที่แปดกุมภาพันธ์สวัสดีครับน้องครับฝากด้วยนะฝากด้วยนะ นอกจากเราจะไปกาสส ทั้งเขตและบัญชีรายชื่อแล้วเนี่ยเรายังจะต้องนะครับต่อแถวอีกรอบหนึ่งเพื่อไปเอาบัตรใบที่สามนั่นคือบัตรออกเสียงลงประชามติฝากกายเห็นชอบเพื่อเปิดทางให้จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับโทษทีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องชาวตลาด สายใต้ใหม่นะครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับฝากเลยนะ อ่านะครับไปใช้สิทธิ์ออกเสียงลงประชามตินะพ่อค้านะขายอะไรเนี่ย
ฮะ
บัวลอยไข่หวาน อ่า โอ้ตลาดใหญ่เราเดินยังไงดีเดินออกรอบนอกก่อนไปก่อนนะ
ตอนนี้
อ่า สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมทนายอั๋นวีรัมย์ครับมาเยี่ยมเยียนกับสวัสดีครับไม่เป็นไรครับคุณแม่ครับเชิญครับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะวันที่แปดครับผมทนายอั๋นบุรีรัมย์นะครับวันนี้มากราบสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อค้าแม่ค้าครับทุกคนครับสวัสดีครับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับในวันที่แปดแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้าแถวอีกรอบหนึ่งเพื่อจะเอาบัตรใบที่สามนั่นคือบัตรออกเสียงลงประชามติฝากกายเห็นชอบเนี่ยนะครับวันที่แปดกายเห็นชอบ ขอบคุณครับ เห็นชอบในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เปิดทางให้เราสู่อิสรภาพ คนสวัสดีนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ค้าฝากเนี่ยนะขอโทษครับขออนุญาตครับครับน้องครับอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย อ่า อยู่ที่ไหนนะ อ่าภูเก็ตนะไปกาไปจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลยนะอ่านะครับหรือเลือกตั้งล่วงหน้านะ
มาอยู่นู่น <laughs> กกตอยู่เฉยๆเดี๋ยว
ครับสวัสดีครับ ผมทนายอั๋นบุรีรัมย์นะครับสวัสดีครับฝากเลยนะครับวันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็ออกเสียงลงประชามติสวัสดีครับแม่ค้าครับขออนุญาตนะโอ้น่าอร่อยจัง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ฝากออกเสียงลงประชามติสวัสดีครับพ่อค้าครับขายอะไรเนี่ย ผลไม้บุฟเฟ่ เอออ๋อใส่น้ำจิ้มแบบนี้นะครับโอ้น่าทานมากนะครับร้านนี้ ครับขอบคุณครับฝากด้วยนะครับวันที่แปดกุมภาพันธ์สวัสดีครับคุณแม่ครับมาจับจ่ายซื้อของอ๋อครับครับทานข้าว เย็นให้อร่อยนะครับสวัสดีครับ ผมทนายอั๋นบุรีรัมย์ครับสวัสดีครับพ่อค้าครับขายไข่เนาะ มารณรงค์นะครับออกเสียงลงประชามติวันที่แปดการเห็นชอบนะครับ เห็นชอบในบัตรลงประชามติออกเสียงลงประชามติฝากเนี่ยนะครับพ่อค้าสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับขายอะไรขายส้มนะ อ่าโอ้หอมเลยไม่ต้องถามว่าอร่อยไหมอร่อยหอมมาแต่ไกลเลย นะครับใช้สิทธิ์ที่ไหนครับคุณแม่ น้องแขมฝากไปที่สามหมายถึงว่าต่อแถวรอบที่สองเพราะครั้งแรกเนี่ยเราจะต้องได้บัตรสองใบไปกาสสเขตสสบัญชีรายชื่อหลังจากนั้นอย่าเพิ่งกลับบ้านนะคุณแม่ต้องต่อแถวอีกรอบนึงเอาบัตรออกเสียงลงประชามติกาเห็นชอบครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับผมทนายอั๋นบุรีรัมย์ครับมาเยี่ยมเยียนสวัสดีครับยังเลือกตั้งไม่ได้เนาะ สวัสดีครับพ่อค้าครับขายอันนี้เขาเรียกอะไร เอาครับฝากเลยนะครับออกเสียงลงประชามติกาเห็นชอบสวัสดีครับอยู่ที่ไหนครับ โอ้ครับครับครับ กาสอสอที่เราชอบมาแหละผมก็ไม่รู้ว่าชอบใครพรรคไหนอย่างไรก็กาไปแล้วก็บัตรออกเสียงประชามติขอฝากให้กาเห็นชอบ เพื่อเปิดทางจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะครับซึ่งฉบับปีหกสิบแน่นอนที่สุดครับมีปัญหาครับไอ้ปัญหาต่างๆที่มันยังแก้ไม่ได้เพราะกลไกตามรัฐธรรมนูญถูกล็อกไว้สวัสดีครับคุณพ่อครับขายอะไรครับเนี่ย อ๋อครับฝากเลยนะครับกาเห็นชอบในบัตรออกเสียงลงประชามตินะครับคุณพ่อครับคุณพ่อมีในใจไหมจะกาเบอร์ไหนเนี่ย ยังโอ้ยังนะนี่นี่นี่นะใครที่เป็นสสเขตนี้มาหาคุณพ่อได้คุณพ่อยังไม่มีเบอร์ในใจนะ สวัสดีนะครับสวัสดีครับแม่ค้าสวัสดีครับ วันที่แปด กุมภากาเห็นชอบ ออกเสียงลงประชามติครับกาเห็นชอบ จะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับผมทนายอั๋นบุรีรัมย์วันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนพี่น้องที่รอสัญจรกลับบ้าน
นี่ไปไหม
ที่ภาคใต้
แล้วก็ยักษ์เป็นยักษ์ไง
สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับผมทนายอั๋นบุรีรัมย์นะครับฝากเลยนะครับฝากเนื้อฝากตัวพ่อจ้าแม่จ๋าทุกท่านสวัสดีครับ สวัสดีครับฝากเลยนะครับคุณพ่อครับ พ่ออยู่ที่ไหนครับ โอ้บางใหญ่ผมนึกว่าจะกลับสายใต้ออกมาทานข้าวนะครับ อ๋อสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับกลับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันที่แปด เราเราเราทางไหนเดี๋ยว แล้วก็อ้อมมาอย่างนี้เหรอ
ไม่จริงๆอยาก
เอาไปไปได้เลย สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ค้าหอมเลยร้านนี้ ดักแด้ผมชอบนะสวัสดีครับฝากเลยนะครับวันที่แปดกุมภาพันธ์กาเห็นชอบ กาเห็นชอบนะครับออกเสียงลงประชามตินะครับบัตรใบที่สามนะครับ ผมทนายอั๋นบุรีรัมย์นะครับมาเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวตลาดบางใหญ่มารณรงค์ให้ทุกท่านไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เลือกเบอร์สสเขตที่คุณรักนะครับเลือกพรรคที่ชอบ สวัสดีครับแม่ค้าสวัสดีครับฝากเนี่ยนะ ฝากเนี่ยนะสวัสดีครับสวัสดีครับเลือกตั้งได้ยัง ได้แล้วเนาะ ครับเรียนอยู่เหรอฝากเนี่ยนะครับวันที่แปดครับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะน้องๆครับเรียนที่ไหนกัน พอจบแล้วโอ้ดูหน้าเด็กนะครับฝากนะครับวันที่แปดออกเสียงลงประชามตินะครับ ใบที่สามนั่นเองนะครับสิ่งสำคัญสวัสดีครับคุณแม่ครับน่าอร่อยนะครับสวัสดีครับวันที่แปดครับผมทนายอั๋นบุรีรัมย์ มารณรงค์ให้พี่น้องประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสวัสดีฝากเนี่ยนะ เราจะต้องกาบัตรสามใบเลยแม่ค้านะฝากเลยนะครับสองใบแรกครับเป็นการกาสสสวัสดีครับ ใบที่สามครับเขาไม่ได้แจกเราเลย เราต้องรอครับเข้าแถวรออีกรอบนึงเนาะคุณพ่อครับ เสียเวลาเนาะไม่รู้พี่แหวงเนี่ยกกตคิดยังไงก็ไม่รู้น่าจะแจกบัตรทีเดียวเลยแต่เขายังไม่แจกต้องต่อคิวใหม่อีกทีนึง นะครับอ่าเสียเวลาอีกนิดนึงนะครับเพื่อที่จะ รอ สร้างนะครับกฎเกณฑ์กติกาใหม่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่สวัสดีครับแม่ค้าสวัสดีครับ เลือกตั้งได้ยัง ยังอ๋อครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมทนายอั๋นบุรีรัมย์นะครับวันนี้ มารณรงค์นะครับไม่ใช่สสไม่ใช่ผู้สมัครสสไม่ใช่นักการเมืองผมมาในนามภาคประชาชนนะครับมารณรงค์ให้ทุกท่านไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งส่วนจะกาใครเลือกใครเป็นสิทธิ์ของท่าน ต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่แปดกุมภาพันธ์ นะครับสวัสดีครับฝากเลยนะครับโทษทีครับความจริงหน้าที่ในการรณรงค์ให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสวัสดีครับสวัสดีครับฝากเลยนะไปเลือกตั้งนะออกเสียงเห็นชอบนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเขาน่าอร่อยนะครับไอ้เรามาแล้วเนี่ยเราไปนี่ไปนี่ไป
ไปซ้าย
ใช่ไหมอ่านี่นะนี่นะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเลือกตั้งที่ไหนพ่อค้า อ๋อยังไม่รู้เลยนะไปฝากนะครับฝากเช็คแล้วก็ไปใช้สิทธิ์สวัสดีครับ แม่ค้าขายอะไรเนี่ย เอาฝากไปใช้สิทธิ์นะครับเสียเวลา